Courage to crush any fear in its wake.
หนุ่มน้อยผู้สดใสร่าเริงแห่งเมืองจิงโจวผู้รับหน้าที่เชิดสิงโตแห่งขบวนไลออนแดนซ์ ชื่อของเขามีนามว่า Lingyang
Just beginning.
ตัวละครธาตุน้ำแข็งระดับ 5 ดาวแห่งตู้ถาวร ผู้ใช้หมัดในการต่อสู้สำหรับใครผมที่อยากจะรู้ว่าน้อง Lingyang คนนี้ผมจะต้องจัด Echo เทคนิคการเล่นแล้วก็ใส่อาวุธอะไรเนี่ยก็สามารถดูกันในไกด์ตัวละคร Lingyang กันได้เลยครับ
Every twirl, I know them all by heart. This costume is my second skin now.
ตุ่นมหาพอยต์เปิดบริการช่องทางใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม HONKAISTARRAIL ใช้ UID Server และชื่อตัวละครเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมหาพอยต์ได้เลย แรกเริ่มเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า Lingyang เนี่ยเป็นตัวละครแบบไหนทำอะไรได้บ้างดีกว่าครับ โดย Lingyang เนี่ยจะเป็นตัวละครตำแหน่ง Main DPS ดาเมจเดี่ยวนั่นเองครับผม เป็นตัวละครที่มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันตีมอนหมู่ไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดเล่นคอนเทนต์แบบว่าจับเวลาอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างช้า แต่ว่าจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลามันตีบอสเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่ามีบอสตัวเดียวเล่นตีบอสได้อยู่ แล้วก็ damage มันค่อนข้างแรงเป็น damage ธาตุน้ำแข็งด้วยนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการรีพลังงานตัวนี้จะเป็นตัวละครที่รีพลังงานค่อนข้างเร็วเพราะว่ามันสามารถกดสกิล E ได้บ่อย แต่ก็อย่างที่ว่าไปว่าผมมันไม่เหมาะกับเวลาเจอ monster เยอะ เพราะว่ามันตีได้ทีละตัวนั่นเองครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ผมมันจะแพ้ค่อนข้างตัวละครที่แบบว่าเจอ monster ที่แบบเกราะหนาๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างตีไม่ค่อยเข้าเหมือนกันครับ ส่วนทางด้านการ combo ของตัวละครนี้ผมมองว่าตัวละครนี้มัน combo ค่อนข้างเล่นง่าย เพราะว่าแบบว่ามันกดยังไงเนี่ยมันก็ combo ได้หมดนั่นเองครับ แนะนำว่าให้ไปลองกด test ตัวละครของตัวละครนี้ดูจะมีการสอน combo ต่างๆ มากมายเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับภาพรวมตัวละครของ Lingyang เดี๋ยวไปดูรายละเอียด skill กันดีกว่าครับ สำหรับรายละเอียด skill ของ Lingyang ครับผมเริ่มที่การโจมตีปกติกันก่อนจะเป็นการทำ combo 5 ทีติดต่อกันครับผมเพียงแค่คุณกดโจมตี 5 ครั้งติดต่อกันจะเป็น combo แบบนี้เลยครับถ้าเกิดคุณกดค้างเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบหมัดหนัก Heavy Attack นั่นเองจะเป็นการสร้าง damage น้ำแข็งครับผมทั้ง Basic Attack ก็ Heavy Attack เลยนั่นเองครับ ส่วน skill E ครับผม Resonance Skill จะเป็นการต่อยหมัดหนักธาตุน้ำแข็งครับผมใส่ศัตรู1ครั้ง แล้วก็ skill นี้ครับผมจะมี cooldown ที่เร็วมากเลยนั่นเองครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณโจมตีพื้นฐานแบบปล่อยหมัดปกติ 3 4 หรือ 5 ครั้งติดต่อกัน แล้วคุณกด skill E ต่อมาเนี่ย skill E ของตัวของ Lingyang เนี่ยจะไม่มี cooldown เลยนั่นเองครับ ทำให้คุณสามารถกด skill E ต่อยหมัดไปได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ส่วนท่าไม้ตายของ Lingyang ผมถ้าเกิดคุณกดใช้แล้วเนี่ยจะทำให้ได้รับพลังแห่งสิงโตทำให้ Lingyang เนี่ยสามารถตีเนี่ยได้แรงขึ้น 50% ของ damage น้ำแข็งเลยนั่นเองครับแล้วก็ทำให้ skill E ของ Lingyang เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยนั่นเองครับผมทำให้แรงขึ้นนั่นเอง ในส่วนของ Intro Skill ครับผมก็คือเวลาเราเปลี่ยนตัวให้เป็นตัวของน้อง Lingyang เข้ามาต่อสู้แทนครับผม Lingyang เนี่ยจะทำ combo สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรูตามคลิปเลยครับ
My time to shine.
ในส่วนของ Outro Skill ครับผมหรือก็คือเวลาที่เปลี่ยนตัว Lingyang ออกจากสนามเนี่ย Lingyang ผมจะปล่อยคลื่นธาตุน้ำแข็งผมใส่ศัตรู damage เท่ากับ 587% ของพลังโจมตีของ Lingyang ผมใส่ศัตรูเป้าหมายถ้าดูในคลิปดีๆครับผมจะเห็นได้ว่ามี damage น้ำแข็งติดเข้ามาด้วยนั่นเองครับ ต่อมาผมจะเป็นในส่วนของการเลือกใส่หมัดอาวุธให้กับน้อง Lingyang นะครับผมโดยผมจัดมาแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 4 อันดับด้วยกันโดยอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นอาวุธ 5 ดาวขัด1เลยครับผมโดย stat ของมันเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะว่า stat รองเนี่ยจะเป็น Attack Percent ด้วยนั่นเองโดยส่วนตัวแล้ว Lingyang เนี่ยต้องการ Attack Percent ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็เลยใส่อาวุธอันนี้เป็นอันดับ 1 นั่นเองครับ โดยเอฟเฟกต์พิเศษของมันเนี่ยจะเพิ่มพวก Energy Regen Basic Attack Bonus แล้วก็ Resonance Skill Damage Bonus ด้วยนั่นเอง หมายความว่าตีปกติกับใช้ skill เนี่ยจะแรงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอันดับ 3 ผมขอให้เป็นหมัดอันนี้เลยครับ Stornad ขัด 5 โดย Basic Attack เนี่ยจะอยู่ที่ 412 ครับ ส่วน Stat รองเนี่ยจะเป็น Crit Rate 20.2%ซึ่ง crit rate เจียวมันก็สำคัญครับผม แต่ว่าสำหรับตัวของ Lingyang เนี่ยผมมองว่า Attack Percent เนี่ยจะสำคัญกว่าส่วนเอฟเฟกต์ของอาวุธชิ้นนี้ครับผมเมื่อกดใช้ Resonance Skill เนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage bonus ให้กับ Resonance Liberation ได้นั่นเองครับผมหรือก็คือเพิ่ม damage ให้กับท่าไม้ตายนั่นเอง ส่วนอันดับ 4 ก็จะเป็นหมัดตามรูปเลยนั่นเองครับผม Basic Attack เนี่ยก็จะน้อยกว่าอันดับอื่นอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า Stat รองเนี่ยจะเป็น Energy Regen ก็คือทำให้ฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้นนั่นเอง แนะนำว่าให้ใช้เป็นอันดับ 2 หรืออันดับ 3 ครับผมถ้าเกิดยังหาไม่ได้ส่วนอันดับ1เนี่ยค่อนข้างหายากนิดนึงแต่ว่าในตู้ถาวรก็ยังมีนะครับ ในส่วนต่อมาผมจะเป็นในการเลือกใส่ของเซต Echo โดยเซต Echo ที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะมี 2 เซตด้วยกัน แต่ว่าผมจะแนะนำไปทางเซต Freeze Frost หรือก็คือเซตน้ำแข็งทั้งหมด 5 ชิ้นมากกว่านั่นเองครับผม เซตนี้น่าจะดีกว่าอีกเซตหนึ่งส่วนเซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นเซต Freeze Frost 2 ชิ้นบวกกับ Digesting Tool นะครับผม 2 ชิ้นครับผม ที่ผมบอกว่าเซต Freeze Frost 5 ชิ้นดีกว่าเนื่องจากว่าเซต2 ชิ้นของ Freeze Frost เนี่ยจะเพิ่ม damage น้ำแข็ง 10%ถ้าเกิดคุณใส่ 5 ชิ้นเนี่ยจะเพิ่ม damage น้ำแข็งเพิ่มอีก 10%ด้วย แล้วก็หลังจากที่คุณใช้ Basic Attack หรือ Heavy Attack เนี่ย จะเกิดการ stack ของเอฟเฟกตรงนี้ครับผม 3 ครั้ง ซึ่งแต่ละ stack เนี่ยจะมีเวลา 15 วินาที ถือว่าเพิ่ม damage ค่อนข้างได้เยอะนั่นเองครับผม แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปใส่เซตที่ 2 ที่ใส่เซต Freeze Frost แค่ 2 ชิ้นจะได้ damage น้ำแข็ง 10%บวกกับ Digesting ของ Digesting Tool เนี่ย ขออภัยอ่านผิดขออภัยนะ Lingering Tune จะเพิ่ม Attack อีก 10%เท่านั้นครับ จะไม่สามารถเพิ่ม damage น้ำแข็งได้มากเท่ากับเซต Freeze Frost นั่นเอง ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่า monster ตัวไหนอยู่เซตไหนบ้างก็สามารถเปิดได้ที่ Data Bank ในเกมนะ ส่วนถ้าใครหาเมเดโคเป็นบอสตามรูปไม่ได้เนี่ยก็ใช้เป็นโรชูมเป็นเห็ดไอยิงลำแสงไปก่อน หรือไม่ก็ใช้เป็นหุ่นยนต์ auto ไปก่อนก็ได้ครับ ส่วนค่า cost ต่างๆกับ substat ต่างๆเนี่ยก็แนะนำตามนี้เลย พวก cost 4ครับผมให้ใช้เป็น cri rate 22%หรือไม่ก็เป็น cri damage 44%ครับผมเพื่อเพิ่มอัตรา cri กับ damage cri ส่วนพวก cost 3เนี่ยแนะนำว่าเป็น damage น้ำแข็งนะครับ ส่วนคอส1เนี่ยก็ใส่ Attack เพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่ม damage ให้กับ Lingyang ส่วน substat เนี่ยขอแนะนำเป็น cri rate หรือ cri damage ครับผมรองมาจะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ที่ให้ cri rate cri damage ก่อนเนื่องจากว่า Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนมากอยู่ในออฟหลักแล้ว รองมาก็เป็นพวก Attack ธรรมดาบวกกับ Resonance Skill Damage หรือไม่ก็เป็น Basic Attack Damage ก็ได้นั่นเองครับ และในส่วนสุดท้ายครับผมทางด้านการจัดทีม Lingyang เนี่ยจะเป็นตัวละครตำแหน่ง Main DPS ครับผมก็จะเป็นตำแหน่งหลักตำแหน่งที่ 1 เลย ส่วนอีก 2 ตัวครับผมขอให้แนะนำเป็น ซัพ DPS ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น Healer ตัวหนึ่งนั่นเองครับ โดย ซัพ DPS ที่ผมจะแนะนำเนี่ยให้เป็นซอนฮาธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน หรือไม่ก็เป็น เต้าชี่ครับผม ส่วนตัว Healer เนี่ยขอแนะนำเป็น verina แล้วกันครับผม แต่ถ้าใครไม่มี verina เนี่ยก็ใช้ใบฉีไปก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับคลิปไกด์ตัวละคร Lingyang ในวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณแบบนี้ครับผมผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามงานใจกันด้วยครับผมก็ถ้าใครอยากดูไกด์ตัวละครอื่นๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กันด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ